สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม H P S ผู้ชายนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star ผมก็มีอะไรเซอร์ไพรส์เพื่อนๆนิดหน่อยนะต้อนรับปีใหม่ แอนแอนแอน <laughs> ไม่ใช่ส้มโอแตงโมตรงนี้นะอันนี้ไม่เกี่ยว นั่นน่ะ ห้าดาวไปแล้วครับเพื่อนๆ5 ดาวไปแล้ว อันนี้บอกเลยว่า <coughs> ช่วงปีใหม่อ่ะเพื่อนก็เมาแอเมาแถกันใช่ไหมแต่ผมอ่ะนั่งสุ่มกินเกลือแทนเหล้าอยู่เลยครับบอกตรงๆนะ ถ้าถามผมว่าเอ้าแล้วล้างมากี่ตู้ล้างมากี่รอบนี้ผมบอกตรงๆนะผมล้างตู้ทากิมาประมาณ3 รอบนะเพื่อนๆคิดดู3 รอบ กว่าจะได้5 ดาวนะล้างมา3 รอบ
I hope you're ready,
แล้ว
because here I come.
กาซึนราที่ว่า อยู่ในตู้หนึ่งของเขาอ่ะเหมือนกันอ่ะผมก็ได้มา3 ดาวนะ คือคราวนี้ผมจะเน้น สายโจมตีสีน้ำเงินไง
You'll be lost in history.
ซึ่งผมนั้นไม่มีตัวแบกอยู่ประมาณเนี้ยไม่มีตัวแบกอยู่อะไรประมาณเนี้ย ก็กะว่าจะจัดนางนั่นแหละ ได้มีรูบี้เหลืออีกประมาณ10,000 กว่านะ อันเนี้ย ผมจะขอลากยาวไปถึงช่วงคอลัมโบน่าน่าจะหลังเมษานะลากยาวไปเลยครับไม่ต้องห่วง เพราะ ซัมเมอร์หน้า อาจจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้ กะจะอาจจะสัก90,000 80,000 80,000 90,000มาเรามารีวิวของเขาสักนิดสักหน่อยนะ
Get ready.
Get ready คือของเขาอ่ะถ้าเอาตาม skill อ่ะเป็นสายกายภาพนะ สายกายภาพ ก็แบบว่ายังไงอ่ะ ดูตรงนี้ดีกว่าสานะคอ ของเขาจะเน้นการเพิ่มโจมตีพวก strike หรือพวกปล่อยพลังนะแต่ส่วนมากจะเน้นปล่อยพลังมากกว่านะ แล้วก็พวกนี้ก็คุ้มกันนะแช่แข็งหวาดกลัวหมดสติ เมื่อเปลี่ยนตัวละครก็เพิ่มมันโจมตีเพิ่มขึ้น 25% นะ เน้นแบบว่ายังไงอ่ะ ตีกิวได้นะเพราะว่ามันต้องใช้การสับตัวไงก็จะแรงหน่อย มาดูนี่หน่อย คอ EX นะ บอทคอ EX อันนี้ผมเน้นไปตรงนี้นะ มันยังไงอ่ะเดี๋ยวมันจะบอกไหมว่าต้องทำยังไงถึงจะบอก อันนี้คือว่ามันต้องใช้3เกตนะถึงจะใช้ได้ มันจะรีเฉพาะท่า skill ที่2อ่ะที่เป็นท่าผ้ายันอ่ะ ที่ไปแปะศัตรูแล้วมันจะยังไงอ่ะ คือเขาจะติด critical นะหรือติด damage นั่นแหละแล้วก็คือว่าเราไม่ต้องเข้าใกล้ศัตรูนะคือแปะไว้ก็เจ็บเลยอ่ะแล้วก็เราออกห่างได้นะ ผมก็พาไปดูส่วนเนี่ย skill 2เนี่ยท่ายันเนี่ยท่าผ้ายันเนี่ย ก็สามารถใช้ท่านี้ได้ซ้ำซ้ำซ้ำนะแต่ต้องแลกมากับ3เกตถ้าไม่ตายนะเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนะเล่นไอ้ศึกนี้ด้วยกันคนยักษ์อ่ะ เล่นด่านยักษ์เฝ้าประตูหน่อยนะ ตอนนี้กิวผมว่างอยู่5ที่นั่งนะแต่ไม่รู้ทำไมเขาไม่ยอมรับอ่ะ ไม่ยอมรับสมาชิกเพิ่มเข้ามาไม่รู้ทำไมเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยถ้าดูจากตรงเนี้ย เนี่ยการสมัคร30กว่าแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ยอมเอาคนที่ว่าเล่นถี่ๆนะ เข้ามาพวกนี้เล่น5ชั่วโมงพวกเนี้ย มือใหม่อ่ะ1ชั่วโมงพวกเนี้ย หรือว่าเขาเลือก คนที่เก่งๆจริงๆวะ เพราะว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นหัวหน้ากิวไง เขาเป็นหัวหน้ากิวผมแค่ลูกกระจอก <laughs> ลูกกระจอก มาอัดกันเลย ว้า ดีกันไป ก่อนมันเป็น 450,000 นะค่าพลังเนี่ยต่อสู้เนี่ยแต่อยู่ดีมาทำไมไม่รู้มันปรับเป็นเหลือ 420,000 นะผมก็งงเหมือนกัน แต่ถ้าว่าเทียบกับจินกาสมะเธอโดดนะ <laughs> จินกาสมะผมเหลือเลเวลเดียวจะ70อ่ะ ยังได้แค่ 300,000 อ่ะ แต่นางไป 400,000 แล้วอ่ะไม่ขึ้น EX นะ แต่นางเป็นหัวหน้าลีกได้ค่อนข้างจะดีนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยนางเป็นหัวหน้าลีกอ่ะเพิ่มแรงโจมตีให้กับ Extreme นะ 50% ความเสี่ยง critical เพิ่มขึ้น 35% นะ ถ้าเทียบกับจินกาสมะเนี่ย ของนางจะดีกว่านะ ผมเทียบให้ดู
Devil Jin.
ริวจินคือพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะของ Extreme 50% เหมือนกัน เพิ่มอัตรา power gauge อ่ะ 25% แต่ผมจะเน้นไปตาม critical นะ
Get ready.
เก็ตอะไรดี
Devil Jin.
อันนี้ผมขอออกตัวนะว่าโทรศัพท์ผมยังกากอยู่นะผมก็ยัง ไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้ดีไหมนะ <laughs> เพราะว่าเจ้าของโทรศัพท์ก็กากนะ โทรศัพท์ก็กาก เน็ตก็ไม่รู้จะกากไหมก็พอได้พอได้ มา การรีคิวของคือ3 2 1นะ
Ready? Get ready.
มาตัดซะก่อนตัด skill ก็ก่อน ตัดท่านระเบิดพลัง
I'll decimate you! Now stay down.
มาผมใช้นี่ให้ดู
Focus and release!
ของนางก็ต้องใช้รีบเซต skill เร็วๆนะ
Leave this place.
ดีติดยันไว้ มันกัน damage อยู่เอ้า ตัวหนังข้างบางนะถ้าโจมตีนี่หน่อยก็จะอาจจะเดี้ยงได้ ค้าง
As far as you go. I'll decimate you. Now stay down.
3
Leave this place.
2โอ้ย
Ready? Get ready. Focus and release. Die! Leave this place. This is as far as
กระตุกกระตุกจุง
I'll decimate you. Now stay down. Leave this place. Ready? Focus and release.
ตายตาย <laughs> กระตุก แหละ ผมเคยทำได้1,700หรือเปล่าจำไม่ได้นะ ประมาณ1,700นี่แหละแต่นี่มันกระตุกไงโทรศัพท์อ่ะมันกระตุก เลยได้แค่นี้เพราะมันอัดด้วยไง แต่ก็ได้เป็นพันอยู่นะได้อยู่แหละ เดี๋ยวมีอีกด่านหนึ่งที่ผมยังค้างอยู่นะ มันเป็นสายสีน้ำเงินไงผมยังเล่นไม่ผ่าน ด่านนี้ไงที่ผมยังค้างอยู่นะ ไปลองกันดู มาเดี๋ยวซากิ เดี๋ยวซากิ เคเหรอ ศูนย์ติดศูนย์มาเลย นี่ไม่เข้า เข้าไหม น้องมีเข้าไหมมีก็ไม่เข้า มา มันค้างดีจริงๆอ่ะ กระตุกกระตุก
I'll decimate you!
มา
Focus and release!
30 วินาทีเจอบอสจะชนะไหม มาดูดิ <laughs> แม่งตัวเบรกดีจริงๆมา เบรกดีเบรกดีไหม เนี่ยทุบต้องเสีย3เกตไงเราต้องใช้ท่านี้วนได้เสียอีกระเบิดอีกปุ่มระเบิดอีกก็เสีย3เกตอีก มันเป็นท่ากดซื้อระเบิดอะไม่ใช่ง่าย จะไม่ทันนะจะไม่ทันนะ จก
As far as you go.
ตายไหม
Now stay down.
ไม่ตายครึ่งหลอด ติดศูนย์ด้วยตีไม่เข้า มาอันนี้ผมแค่ลอง skill นะ skill ไอ้ระเบิดคออ่ะ มา คราวนี้จะเอาจริงแล้ว เมื่อกี้เล่นไปเยอะ เตะลมก่อน เตะลมก่อน
As far as you go. I'll decimate you. Now stay
อีกตัวหนึ่งใช่ไหม มาออกมา
Leave this place. Ready?
ตายแล้ว24 วิ มา ไม่ต้องลีลา อันนี้ผมจะไม่ระเบิดไอ้บอดคอยนะไม่ระเบิดท่านั้นเลยนะ จะเล่นแบบปกติ
I'll decimate you. Now stay down. Leave this place. Huh? Ready? Get ready. Focus and release.
มา
Die. Leave this place. Ready? Get ready. This is as far as you go.
You. Now stay down.
<laughs> ถ้าผมจะเอาจริงก็ไม่กี่ทีผมเล่นเนี่ย ติดเล่นติดเล่น8 นาที8 วิ8 วิ8 วินาที
Farewell.
Very well ปัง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 300รูบี้ สำหรับมือใหม่ที่ได้5 ดาวไปนะแล้วก็ยัง EX บวกเป็นแดงบวกไม่เป็นอ่ะก็ไม่เล่นตรงนี้นะ ให้มาเล่นกิจกรรมจัดส่งนะแล้วก็เคลียร์ของเขาอ่ะให้ได้เศษมาเยอะๆที่สุดนะ เนี่ยใช้ไปเลย ใช่ ได้เศษมา40ใช่ไหม มันจะมีให้เราสร้างนะ เนี่ยตรงเนี้ย ผมก็เหลืออีกกี่เศษล่ะ เนี่ยอีกประมาณ60นะ หรือเปล่า60ก็เบิร์ดอีก4 ครั้งอ่ะก็จะได้มาเศษของเขานะ เศษของเขา ก็สามารถไปทำแดงบวกได้นะแต่ว่าต้องได้5 ดาวก่อนนะนี่เข้าใจนะ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผม โทรศัพท์ผมอาจจะกากๆก่อนนะผมให้ออกโทรศัพท์ใหม่ก่อนผมค่อยมาเล่นจัดเต็มนะไว้อีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย